ตกยกบูชา จอมยักษ์สายโอที่เหนือช่วยเกื้อกูล
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินทาง ไปถ้ำคีรีธรรมนะคะ ไปขอพรพ่อปู่พญานาคองค์ดำนะคะ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม
อีก300 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
แล้วก็มาถึงจริงๆนะคะ สาธุสาธุ ได้มาแล้วนะคะ หลายปีมากๆแล้วนะคะ ตั้งแต่น้องอ้อมแนะนำ วันนี้นะคะ ได้มาถึงจริงๆแล้วนะคะ พ่อปู่นิฬกาล พญานาคองค์ดำ ขอโชคขอพรมาฝากทุกท่านนะคะ เดี๋ยวน่าจะถึงวัดแล้วค่ะ โอ้คนเยอะมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม
อุ้ยมีช้างด้วยนู้น
นี่นะคะ
มนุษย์โอนตังมา100
โอ้มีช้างด้วยนะคะ มีช้างด้วย
ทั้งสี่จงประสิทธิประทานพรใจสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดพระเจ้า มาเลยค่ะจัดเต็มค่ะ มาช่วยกันปลุกเสกพระแม่บายศรี จะเป็นบุญใหญ่นะคะทุกบาททุกสตางค์เดี๋ยวเรานับกันนะ สามารถไปเก่งได้เก่งเลขรัฐบาลเก่งเลขอะไรต่างๆทั้งหลายตรงเพื่อเป็นสิริมงคลต่อยอดในต่อไปนะคะ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานามาติดที่ยอดใบสีของพวกเราได้นะคะ พวกเรามาด้วยใจค่ะแม่ย่ากัญญาวดีนะคะไปกับลูกศิษย์อาจารย์แล้วก็ให้อาจารย์มาเที่ยวที่วัดนี้อาจารย์ก็เลยได้มา ช่วยบอกได้ไหม ว่าใครเป็นคนทำมา เด่นเหมือนดารา สถิตยังที่บนปัตภี จากฟากฟ้า บ้าเดี๋ยวต่อไปนี้ไปนะอาจารย์จะบูชาเทพทั้ง12ราศีนะคะ ขอเชิญจุด
นี่นะคะ
ใบสีทุกต้นเลยนะเจ้าขามาเร็วมาเร็วมาเร็วคุณหนู อย่าให้แม่มารอนานแม่ เอาเท่าไหร่ก็ส่งไปก่อนลูกจ๋าส่งไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยทยอยจุดคนที่หลังก็ทยอยหยุดนะจ๊ะ เพราะว่า หลั่งไหลค่ะเจ้าภาพใบสีหลั่งไหลนะคะทุกบาททุกตังค์เดี๋ยวเราถวายแด่เจ้าปู่แม่ย่านะคะเพื่อสร้างโบสถ์กันสร้างบารมีกันเป็นประธานจุดนะคะ ปักมาด้วยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็วนรอบเดี๋ยวพวกเราก็ สามารถมาจุดตามได้นะคะแล้วมาประทับ แบงค์เงินแบงค์ทองบอกพ่อแม่ใบสีพ่อแม่ใบสีนะทุกต้นพระอาจารย์เบิกแน่แล้วตั้งแต่เช้านะคะเพื่อรอการ เสียบแบงค์ที่พระยอดแม่ใบสีเทวดาเดี๋ยวจะร้องเชิญเทวดาลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดบูชาเทพสองราศีตามอานิสงส์บูชาเทพประจำนพพระเคราะห์นะคะเดี๋ยวหลังจากติดพระแม่ใบสีแล้วเนี่ยจะชุมนุมเทวดาและอาจารย์จะมีเทียนนะคะเทียนพญานาคทั้ง4ทิศนะคะแล้วก็จะมีเทียนสีเหลืองข้างหน้าเนี่ยเป็นเทียนเจ้าภาพนะคะแล้วก็เทียนแดงเพื่อถวายแด่องค์เจ้าปู่แม่ย่า
นะคะแม่ใบ
เชิญเชิญขอเชิญทุกท่านจงมา อัญเชิญท่านทั้งหลายมาร่วมกันสู่สถานร่วมกันไหว้กราบกรานขอบนบานพระบารมีมาร่วมกันล้อมประดับสู่ยอดบายสี มารวมกันเปิดบารมีบายสี
กราบกราบ
ขออัญเชิญมาวันนี้ลูกเงินเป็นแบงค์ร้อยลูกยังคอยสรรเสริญแบงค์500ก็รวมกันสมสู่สถานบายสีทุกๆประการที่ท่านทำให้มั่งมีเทพช่วยบารมี
มา
อาจารย์นี่เปิดสนิท เปิดสี่ทิศแปดทาง ต่อองค์บรมครูที่น้อมนำปัจจัยขึ้นสู่องค์พระแม่ใบสีทุกมิตรมงคลให้เจริญศรีเจริญชนเสมอสมัยให้ฟังณบัดนี้ด้วยเถิด วาเรสุ อัตตคันชันตุสุเทวตา สตมังมุนิราชสาสุนันตุสกโมครังสเคกเม จารุเปสริกรตเต ทะเลเคสกเม เตทาสาโทเมสุนันตุ อมโต ยมพระพนโต สาธุการค่ะ เชิญทุกท่านนะ ติดพระแม่ใบเสพระยอดใบเสนะเดี๋ยวเราถวายสร้างโบสถ์ด้วยกันนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ไม่มีหักค่าใช้จ่ายนะคะ เนื้อเดี๋ยวเน้นๆนับเลยค่ะ สาธุค่ะ ขออัญเชิญเทพไทยเทวาเจ้า ตามบุกเข้าผมมา อย่านิ่งเฉย ฉันจะตุมาราชิกา อย่าละเลย จะดันเชิญเหล่าเท วา จอมคนทันตะวันออกผู้ยิ่งใหญ่ ทางทิศใต้โจมหุ้มพันเหนื่อยนั้นรักษา ยกบูชา จอมยักษ์สายโอที่เหนือช่วยเกื้อกูลดาวดึงสาภพที่นบนอบเห็นชอบตามหลักธรรมเหนื่อยช่วยนำนุน
6 6 ได้6
ขออินทราธิราชเจ้า เขาร่วมบุญ เขารบคุณศาสนา
ขออีกลูกนึงค่ะ ขออีกลูกนึง
โดยครบ
ได้เลข 6
ครัน ฉันยามา เทพที่สา
6 9 9
ทรง ให้มุ่งตรงต่อพิธีสร้างกุ
6 6 9 9 เดี๋ยว
ศล ว่าวันนี้มีพิธีอันมงคล โปรดช่วยดลให้พิธี นิวัดดี
ขอบคุณมากมากค่ะ
สู่สุธีเทวาสิ้นทุกข์ เข็น เพื่อเห็นเป็นพยานวันบัวสุรสวดีงามวิไล
สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยวันนี้แอดมิน่ก็
แม สบาย
มาขอพรพ่อปู่พญานาคพ่อปู่องค์ดำนะคะพ่อปู่นิฬกาลวันนี้บังเอิญมาเห็นตรงนี้
เทพอัปส ร พุทธนารี ทางปู่เจ้าเท้าอนันตนาคา
เลื้อยเมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
พระยาครุฑ
ก็
ปู่ฤาษีผู้สตินอันบริสุทธิ์
เห็นพี่เขาไหว้เลื้อยเลย
ทรงศักดิ์ศรี
แล้วก็จับเลขขึ้นมาได้
พระสยามพระหลักเมืองทรงเมือง
699นะคะ 699รู้สึกยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นเลื้อย
เรืองฤทธี พระกิษณาพระพิฆเนศ
รู้สึกว่าดีใจ
ผู้ทรงศรี คันธกุมาราทั้งเจ้ากรุงพาลีเจ้าที่ ชูชงวิ รักเมตตา วันมอวันมอเอาใหม่เอาใหม่พระคเนศอุ้มชูเกตลูก เชิญเชิญเชิญ เชิญเชิญเชิญขอให้รวยทุกท่านทุกคนเถิดพระเจ้าค่ะ เสมอเข้าที่ สมเด็จพ่อแม่ใบสีพระยอดใบสีได้นะคะ เราถวายสร้างโบสถ์นะคะเดี๋ยวเราจะมานับกันนะคะ รอบที่แล้ว3ตัวตรงๆไปแล้วนะคะที่เจ้าปู่หาอาจารย์นะเจ้าค่ะ อันนี้มาน้อมถวายธรรมมาให้ด้วยใจแล้วเจ้าค่ะ อาจารย์ด้วยเธอ พุทธังสวัสดีมีชัยธรรมังสวัสดีมีชัยหน้าเปิดโลเปิดพบเปิดผ้าเปิดปริโมพุทธายะเปิดด้วยอิติปิโสวิเศษสีสี